รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายสังคมเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อคนพิการและผู้สูงอายุ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเร่งพัฒนาระบบสุขภาพให้กับทุกฝ่ายมีส่วนร่วม นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและผู้บริหารหน่วยงานในกระทรวงร่วมกันวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก 24 กันยายนหรือวันมหิดลเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทั้งสองพระองค์ทรงเสียสละเพื่องานด้านสาธารณสุข ขณะเดียวกันนายแพทย์รัชตะได้ประชุมมอบนโยบายแก่ผู้บริหารของกระทรวงโดยเน้นย้ำให้เดินหน้านโยบาย 10 ข้อเพื่อให้คนไทยเข้าถึงบริการสาธารณสุขอย่างมีคุณภาพและทั่วถึงรวมทั้งเร่งเดินหน้าพัฒนาเขตบริการสุขภาพโดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อให้ระบบเกิดความเข้มแข็งการจัดระบบโครงสร้างที่ดีและบริหารงบประมาณที่ชัดเจนรวมทั้งเร่งแก้ปัญหาการให้บริการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน ขณะที่นายยงยุทธ ยุทธวงศ์รองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลกระทรวงด้านสังคม 4 กระทรวงก็เปิดเผยว่างานเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการคือการดูแลผู้พิการและผู้สูงอายุที่ขณะนี้มีกว่า 10 ล้านคนและคาดว่าจะเพิ่มเป็น 20 ล้านคนใน 3 ปีโดยจะเพิ่มมิติด้านเทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกให้เกิดความเท่าเทียมในสังคมนอกจากนี้จะมีการพัฒนาระบบข้อมูลเพื่อสร้างโอกาสชุมชนรวมถึงการสร้างระบบข้อมูลสาธารณสุขการศึกษาทะเบียนราษฎรและการปฏิรูปการศึกษาเพื่อวางรากฐานที่ดีสำหรับการศึกษาไทยในอนาคต